แห่ แห่พระอุปคุต สิมาอ้อม นะจ๊ะอ้อม ศาลาอ้อม อ้อมศาลานี่แหละ แห่มาจากในบ้านตอนแรกก็แห่มาจากทงละตอนนี้เขามาในวัดแล้วเขามาเล่นวัดแล้ว ขบวนแห่เขาเจ้า เป็นงานแห่พระอุปคุต <laughs> รถที่เพิ่นเขาว่าได้มันค่าหลังคา เอ้ยอยู่ไกลกันแน่ อันนี้แห่พระอุปคุต โอ้ย เอ๊นี่เป็นบ่าวแล้ว เฮ้ย สวัสดีค่ะ <laughs> จ้า งานแห่อันเสียงเครื่องเสียงเข้าทางหน้าบ่ได้ก็เลยไปเข้าทางหลัง ก็เลยเป็นอัน เครื่องเสียงกับขบวนแห่อยู่ไกลกัน ตอนนี้แห่เขามาฮอดศาลาแล้ว งานแห่พระอุปคุตเข้าวัด บรรยากาศในวัดเลยจ้ะ เพิ่นแห่มาฮอดแล้ว คนก็หลายเป็นมื้อมื้อเป็นบุญผะเหวดแต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าก็เริ่ม ก็เริ่มแห่พระอุปคุตแล้วก็ มีสอยดาวสอยดาวมีมีสอยดาวพร้อม สอยดาวสองวัน ตอนนี้แห่มาฮอดวัดแล้วจ้ะขบวนแห่ที่เขาที่แห่มาจาก จากทุ่งนาแล้วก็แห่เข้ามาในบ้าน แห่เข้าในบ้านแล้วก็มา ตอนนี้เข้าในบ้านแล้ว คนหลายร่วมกันอยู่นี่ ฮอด ฮอดวัดไปที่เรียบร้อยแล้ว กำลังเก็บผ้า ค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชม